สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ TOYOTA ALTIS เครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะสำหรับด้านหน้านะคะโลโก้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ไฮบริดเลยนะคะ จะเป็นโลโก้ตัดกับสีฟ้าแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ เมื่อเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ สำหรับด้านหลังของ TOYOTA ALTIS Hybrid คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด สอง จุดนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถรับสายวางสายปรับลดเสียงวิทยุได้ด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ คันนี้ติดกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยนะคะ แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ มีกุญแจนะคะ ให้ทั้งหมด สอง ดอกนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสะดวกสบายไม่ร้อนนะคะ สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ คันนี้มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ TOYOTA ALTIS Hybrid เครื่อง หนึ่งจุดแปด Entry ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะคะ รับประกันความสวยนะคะ โครงสร้างเดิมทุกจุดเลยค่ะ สำหรับ TOYOTA ALTIS เครื่อง หนึ่งจุดแปด Entry Hybrid คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโล ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดสิบสี่ งวด งวดละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ยอดผ่อนนี้รวมค่าประกันภัย ค่าโอน ค่าจัด ค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรีกทม หรือว่าจะเป็น ไลน์แอดของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ